วันนี้เสร็จจากเก็บส้ม แม่จำลองก็มาใส่ปุ๋ยที่สวนพริกมะละกอมะนาวค่ะ ตอนนี้มะละกอกำลังมีราคา ลงทุนหน่อยค่ะ เร่งปุ๋ยเร่งยา ให้ทันราคา แต่พริกเนี่ย ราคาลงค่ะ พริกหอมเล็ก ตอนนี้อยู่แค่ราคาไม่ถึง 100 แต่ก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ ชาวสวน ดูแลต้นไว้ให้ดี เพื่อจะให้แม่ๆของเราได้มีงานทำค่ะ คุณแม่ของเราที่อายุมากแล้วไปทำงานอื่นไม่ได้ ทำงานหนักไม่ได้ แกก็มาคอยเก็บพริก พอได้ใช้ พอได้กินไปค่ะ เศรษฐกิจอย่างนี้ สวนก็ประมาณนี้ค่ะ